สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชินะคะ นี่ก็เทแล้วนะคะ ล็อกแรก หน้าหอพระ
เหยียบเหยียบเบนมานะเหยียบไว้เนนไว้นะ ใจเย็นๆค่อยๆไปไม่ต้องเร่งโตนแห้งนะนะ
มาโลดมาโลดทุกคนละ
เออ
มีแนวปวดมาก
ลงเลย เต็มแล้วบ่น่ะเบิดแล้วบ่
เดี๋ยวประมาณบ่ถึงคิวหรอก
เออลงไปเลยน่ะ
เดี๋ยวก็จะลงนี่ละเดี๋ยวกวาดลงน้ำพอลงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถอยไปนู่นหน่อย โอ้ยก็จะเอาลงบดีเนาะตูขวดที่มูปานภูเขา ไปที่พี่กวาดไว้ ก่อนจะพอคิวเขายัง ผมว่าจะเชื่อ ปวดที่มูปานภูเขาเรา ถอยไปเลยครับถอยไปเลยดิ ถอยมาใส่ตัวนี้ ถอยมาเครื่องนึงถอยมา คุณไปกวาดตรงนี้นะ อาสามเหลี่ยมนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะปูนนะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณที่ติดตามในช่องฟื้นหมูฟื้นด้วยเด้อนะคะ มีข่าวดีนะคะก็ฟื้นนะคะ ช่วยดูช่อง
เดี๋ยวเล็กซี่
วันนี้เราดู
อันสี่เหลี่ยมมาไหม มาละ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปพ่อฟื้นหมดฟื้นเด้อ
เดี๋ยวเล็กสี่เหลี่ยมมาละ โอ้ยอมเพื่อนผู้เดียว
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
หัวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอานี่แม่ไปใช่ละ ผมพูดเลยแม่ เอามามาละช่วยกันนี่แม่คนละข้างแม่ บ่ยาวละสี่เมตรพอดีละอันนี้มันห้าเมตรละ
นายพันโดนแกล้ง
โอ้นี่น้อยเนี่ยนะเฮ้ย เฮ้ยตั้งดำไปแม่
ว่าไอ
โอ้ยตั้งดำมาแล้วแต่เหิง
เออเอาให้ซัก
ว่าไป
เพราะ ไปลงคลิปเราแล้วเพราะ
ไม่ยังถ่ายมัน
ลงคลิป
ตั้งกระดานเรียมมาเนี่ย
สุดรถ
ลงแล้ว
ถ่ายไปรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะขวาลงเรือเลยมันเป็นร่องเห็นป่ะนะ
ถ่ายจักชั่วโมงยังไปตัดเอาดอก
เออมันก็บ่เรียบอะเนาะ
ว่าเรียก
มันเนี่ยมันมีแต่เว้าเฮ้ย
เอาเอาเกิดเว้ย
เดี๋ยว ยาว
เกิดการ
ใช่เลยเด้อ
เออ
ห่วย
เอา ที่นี่มาช่วยไหม
บ่เอาไม้มาตีดักไว้บ่นี่นะ
จะก่อลงเลือก จะก่อลงเลือกเออ นั่นละ
ค่อยดึงแห้งหลายค่อยไปเรียบเนี่ย
เอาบ่ ตีบ่ เออคือตีไว้ว่าแล้วจะกวดเอา
งานงานเป็นร่องแล้วนะ
เขย่าแน่เขย่าแน่
เอา
ซอยจิกๆเป็นบ่ซอยจิกๆเออ
เออร่อนแน่ หูจักแน่ปัญญาเฮ็ดเนี่ยหูจักแน่
เอาเปิด
ยาว
<laughs> เล่นปูนเหมือนขี้ตม
ลงทำไม่เย็นพอละลงลง
พูดทั้งกูไม่ได้
ทำไหม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดพื้นเด้อ อยู่กับช่องหมวดพื้นนะคะ
ครับคนลงเลยเลยนะ เออนั่นแหละ
ช่องหมวดพื้นคลิปนี้ก็ยาวๆเลยนะคะ เอฟ ซี
ไปเดิน
ยาวๆเลย
เดินมาเดิน เดิน เออ กดลงเลยเด็กกดลงเลยทั้งนี้
โอ้ซอยจิกแน่นี่บ่
เออ
มันที่ได้สูงของทางคุณ
เราถึงลงที่ทางตัวนะ
ปล่อยรถไปจังปั๊บเอาดอก
อ่า
อ๋ออี
พอแล้ว ลาน้องมาดิ
ไปเล็กไปล่าง
นี่
มาสิล่างให้ดอก มันพลาดหลายค่ะเอานี่
โอ้ขอบคุณครับ
เรียกกันเฮ็ดไป
โอ้ บอยลายดี ดึงสายไฟกันนะครับ นี่ ดึงสายไฟกันนะ โอ้ยกระจับกล่องก็ซื้อแล้วอย่าอาชีพนี่ก็เลย
อ่ะก็มีเห็นเนาะ
ไม่
ก็มีเห็น
แนมจากกล้องมาแนมเพื่อนเนี่ย แนมตีนนะพองนะแม่
อืม
มันแนมมาจากกล้องเลย
กินน้ำคันกินบ่
<laughs> โอ้เมื่อยเนาะ เมื่อยบ่
ทำไง ทำไง
กินน้ำคันกินบ่
น้ำอะไรนะลุง
เช้าไอ้ตะเมียโทรหาหน่อยเด้อ ไอ้สุดรอด ไอ้สุดรอ ไอ้สุดรอรอพี่โล ไอ้คุณนั้นโทรหาคอยเด้อมื้อเช้า หาคิวเที่ยวนึง โทรหามันก่อนฝนนะ แต่ฝนก็ตกผมหามาตอนเช้า สองเช้าเที่ยวนึง บ่ายเที่ยวนึง
เออ แรกอีกเที่ยวหนึงผู้ชาย
ฮะ เจ้าเอาเดียวนี่มันแล้วกันนี่
อือฮึ
เอาเราว่ามื้ออื่นบ่ได้ เราว่าเช้าเที่ยวหนึงเที่ยงเที่ยวหนึงแลงเที่ยวหนึงเราว่ามื้อ
โอ้ว่าสันทะ
<laughs>
โทรหามันนี่เลยครับ บอกมาเลยครับ รถเจ้าขอมาได้อยู่นะ ย่างรถเขาก็ได้
ฮะ สบายได้เหมือน
แข่งมือมาเลยเจ้าน่ะ
อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องย่าชีกกอกขอบพระคุณค่ะ